วันนี้หมวยมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะคะ เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะสำหรับคันข้างหลังนี้เลย Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV วี หก AT ปี สองพันเก้า นะคะ
T Otto.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเซหมวยจาก ดีออโต้ ยูสคาร์ สยาม Nissan อุบลราชธานีนะคะ วันนี้หมวยมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะคะ เป็นรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะสำหรับคันข้างหลังนี้เลย Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV วี หก AT ปี สองพันเก้า นะคะ ส่วนออปชั่นต่างๆ ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวหมวยพาไปชมกันนะคะ เริ่มต้นที่ตัวกระจังหน้าเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าของเขาก็จะเป็นมาในรูปโฉมของโครเมียมนะคะ สี่ชั้นแบบนี้เลย แล้วก็โลโก้ Nissan อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ตัดด้วยกรอบโครเมียมตรงนี้นะคะ อ่าถัดมาที่ด้านข้างนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ เป็นล้อเดิมโรงงานเลย เบอร์ยางนะคะ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะสำหรับล้อคันนี้อ่าถัดมาที่ด้านบนนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะโอเคค่ะ แล้วก็ต่อมาเลยในส่วนของด้ามจับนะคะ ตัวนี้เป็นแบบขอบโครเมียมนะคะ และต่อมาที่ด้านหลังค่ะอ่าต่อมาเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้ตัวไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ คันนี้ได้เซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดด้วยกันนะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของตัวรุ่นนะคะ เป็นเทียน่าแล้วมาพร้อมโลโก้ Nissan อยู่ตรงกลางนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรุ่น สองห้าศูนย์ XV วี หก นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมวยพาดูในส่วนของห้องใส่สัมภาระด้านหลังกันนะคะสำหรับ Nissan Teana รุ่นนี้นะคะ บอกเลยว่าช่องใส่สัมภาระด้านหลังเขาค่อนข้างกว้างขวางเลย ใส่กระเป๋าเดินทางได้ สามใบ สี่ใบเลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของล้ออะไหล่กันนะคะ คันนี้มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ ล้อใหม่ๆเลย โอเค แล้วก็อ่ะมาดูในส่วนของตัวน็อตฝาท้ายกันนะคะ น็อตเดิมเลยนะคะ ไม่เคยถอดนะคะ ตัวร่องน้ำฝนสวยๆเลยนะคะโอเค ต่อมาเดี๋ยวหมวยพาไปชมในส่วนของภายในกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้หมวยก็อยู่ในภายในของเจ้า Nissan Teana คันนี้แล้วนะคะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะ ตัวภายในของเขาก็จะตกแต่งด้วยโทนสีเบจนะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้นะคะ ตัวคอนโซลตัดลายไม้ เพิ่มความเรียบหรูให้กับตัวรถนะคะ รวมถึงในส่วนของตรงกลางด้วยนะคะ เป็นลายไม้ดูสวยเรียบหรูมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อมาหมวยจะลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ Push Start นะคะ อ่ามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันนะคะ พวงมาลัยของคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ตัดด้วยลวดลายไม้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงผลแอร์โดยแยกเป็นสองฝั่งด้วยกันนะคะ ในส่วนของแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ แยกเป็นสองฝั่งด้วยกันนะคะ มีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลให้ด้วยนะคะ และในส่วนของด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ คันนี้สามารถเล่น ซี ดี ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็มีช่องเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ส่วนระบบเกียร์เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่แก้วนะคะ สองจุดด้วยกัน แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระนะคะ ตัวเบาะนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เป็นโทนสีเบจรอบคันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้หมวยก็อยู่ในส่วนของด้านหลังของห้องโดยสารแล้วนะคะสำหรับ Nissan Teana นะคะเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องความหรูหราแล้วก็ความกว้างขวางของบอดี้รถอยู่แล้วนะคะอ่ามาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็จะได้แอร์หลังมาด้วยนะคะค่ะ แล้วก็ตรงเบาะนะคะ ตรงกลางจะมีที่พักแขนนะคะ แล้วก็ที่ใส่แก้ว สอง จุดด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อมาเราไปดูส่วนของโครงสร้างรอบๆตัวรถกันค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาหมวยก็จะพาไปดูในส่วนของโครงสร้างรอบๆตัวรถกันนะคะอ่าเริ่มต้นที่ฝั่งคนขับเลยนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูโครงสร้างนะคะ แกะให้ดูเลยนะคะ รถของเราที่นี่ทุกคันนะคะ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะคะอ่าแล้วก็ดูในส่วนของด้านล่างหน่อยนะคะ ในส่วนของตัวสครับเพจนะคะ สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็เม็ดน็อตตรงฝาประตูนะคะ เดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ต่อมาด้านหลังค่ะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะ อ่า ไล่ให้ดูเลยทุกจุดนะคะ เม็ดอาร์ตสวยๆคมๆทุกจุดเลย อ่า ฝั่งนี้ก็แกะให้ดูเลยนะคะ อ่า ดูเลยนะคะ เม็ดอาร์ตสวยๆคมๆทุกจุดเลย ต่อมาฝั่งสุดท้ายค่ะ อ่า ดูฝั่งนี้เลยนะคะ อ่า แกะยากนิดนึงนะคะ อ่า ดูเลยนะคะ เม็ดอาร์ตสวยๆคมๆทุกจุดนะคะ น็อตฝาประตูนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยถอดนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้หมวยก็จะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะสำหรับ Nissan Teana สองห้าศูนย์ เอ็กซ์ วี วี หก นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้านะคะ มาดูที่เม็ดน็อตกันเลย ดูน็อตฝากระโปรงนะคะ อ่า สวยๆเลยนะคะ ไล่มาบริเวณส่วนด้านหน้าเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็เม็ดน็อตฝั่งขวานะคะ สวยๆคมๆเลยนะคะ น็อตฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนสภาพยังสมบูรณ์อยู่นะคะ ตัวเม็ดอาร์ตต่างๆ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ เดี๋ยวต่อมาหมวยพาไปฟังในส่วนของราคากันค่ะ สำหรับเจ้า Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV วี หก ปี สองพันเก้า คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงเป็นราคาล้านกว่าบาทเลยนะคะ แต่อยู่กับหมวยตอนนี้เอาไปเลยค่ะ เพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พร้อมรับส่วนลดพิเศษถึง สองหมื่น บาทด้วยกันนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่โชว์รูมของเรานะคะ ดีออโต้ยูสคาร์ สยามนิสสันอุบลราชธานีนะคะ ฝากคันนี้ไว้ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนค่างวดเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สนใจทักหมวยมา ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ห้า สอง สี่ ห้า ดีออโต้ยูสคาร์ สยามนิสสันอุบลราชธานี สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ
Okay.
ขอบคุณค่ะ
D Otto.